สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วกับ Star นะคะที่ Star Beauty เนาะวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีปิดผมขาวได้สีหม่นแล้วก็สีปิดผมขาวที่เป็นสีในโทนของ Autumn Color นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันในในวิดีโอนี้นะคะ จะพูดถึงสีสองประเภทนะคะ ก็คือสีถาวรนะคะ แล้วก็สีกึ่งถาวรนะคะจะเอาสีนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นสีที่ปิดผมขาวนะคะ แล้วก็ได้สีหม่นนะคะ ไปดูเซตแรกกันนะคะ เซตแรกก็คือเซตสี Illumina นะคะ Illumina Color เป็นสีที่มี base เป็นสีอ่าสี Violet หรือว่าสีม่วงนั่นเองนะคะ ใช้หักล้างในการปิดผมขาวได้เป็นอย่างดี เป็นสีที่ออกมาแล้วเป็น cool tone นั่นเองนะคะ สีของ Illumina เนี่ยมีความ cool เหมาะสำหรับสาวผมสีที่ทำแล้วออกชอบออก ginger ชอบออกสนิมอะไรแบบนี้นะคะ สีพวกนี้จะมี base เป็น violet ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครคือคือสีเนี้ยเราทำไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าจะ return กลับมาทุกๆ สี่ถึงห้า อาทิตย์นะคะ มาเติมโคนผมนะคะ เติมโคนผมแล้วผมเขาก็จะได้สีหม่นนั่นเองนะคะ อันนี้สตาร์อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้อยากให้ได้เข้ามาเรียนรู้กันว่าสีที่เราใช้นะคะสำหรับน้องๆหรือสำหรับใครที่เปิดร้านใหม่ๆ มือใหม่นะคะ ก็คือสีพวกนี้จะเก็บไว้ใน category เป็นสีปิดผมขาวได้สีหม่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครอยากจะแคปหน้าจอเอาไปทำตามดูกันได้นะคะ ไม่หวงสูตรนะคะสตาร์ก็จะใช้สี เจ็ดทับแปดหนึ่ง เนี่ยเป็นสีที่หม่นเลย แต่ว่าถ้ามันมีผมขาวหน่อยมันก็จะไม่ค่อยปิด เพราะฉะนั้นเราต้องผสมกันสองตัวนี้ เจ็ด นะคะ แล้วก็ เจ็ดทับแปดหนึ่ง ทีเนี้ยลูกค้าไม่อยากได้ที่เข้มมากนะคะ เราก็จะเติม แปดทับหนึ่ง ไปด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากได้สีกลางๆแล้วไม่เน้นสว่างมากก็คือใช้สองสีนี้ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวสูตรจะเขียนไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ เราก็ลองหาดูนะคะ สตาร์เคยทำคลิปไปแต่เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นมาให้ดูนะคะ เพราะว่าสีนี้คือเราทำบ่อย แล้วเป็นสีโปรดที่สตาร์ชอบพูดถึงนะคะ ก็คือสีเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่า Light Ash Blonde นะคะ ตัวเนี้ยก็คือเหมือนสี เอ สามสิบแปด ของเบอร์ลิน่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Medium Pearl Ash Blonde นะคะ เพราะเขามีตัว Pearl เข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Medium ก็คือสีเบอร์เจ็ดนะคะ เป็น Medium Blonde อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปวิดีโอ Star มาหลายๆคลิปเนี่ยจะเข้าใจเวลาเราพูดถึง color code หรือว่า number หรือว่าตัวเลขของสีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลองลองย้อนกลับไปดูได้ถ้าใครไม่เข้าใจเนาะ อันนี้ก็คือ medium blonde ใครที่ถามว่าถ้าเราไม่ใช้สองตัวบนแล้วก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียวสีมันก็จะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดความไม่มีประกายสีนั่นเองนะคะ คือคือสีเจ็ดเป็นสีบลอนด์กลางไปเลยนะคะ แล้วมันไม่มีประกายสีไม่มีไม่มีความ shiny ไม่มีความมีมิตินั่นเองนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแล้วหลายคนนะคะบอกว่าเอาถ้าซื้อสีตั้งสามกล่องทำไมมันมันต้องแพงแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเข้าใจว่าเราซื้อสีมาในปริมาณ สาม กล่อง แต่เราอาจจะใช้สีแค่กล่องเดียวนะคะ ก็คือ หกสิบมิลลิลิตร ทั้งหมดนี้มันก็จะมี หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมา สาม กล่องคุณก็จะเอามา mix กันนะคะ แล้วก็ทำได้ สาม ครั้ง ถ้าเกิดผมยาวนะคะ ถ้าเกิดผมไม่ยาวผมเติมแค่โคนนะคะ คุณก็อาจจะทำได้ หก ครั้งหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ในกรณีที่สดาบอกให้หลายๆสีแบบนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้หมดหลอดในทุกๆสีในแต่ละครั้งนั่นเองนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ เก็บให้พ้นจากแสงแดด แล้วก็ เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรเคล็ดลับของทางร้านที่จะเอามาบอกกับคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือผสมกับ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับปิดผมขาวเนาะ ปิดผมขาว ส่วนมากแล้วก็จะใช้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือเอาไปทำตามดูกันได้นะคะ ส่วนสูตรที่สองจะเป็นสีแบบลูกค้า request ว่าอยากได้แบบ ช่วงก่อนหน้านี้นะที่ทำไปนี่สีผมเนี่ยทำไปหลายเดือนแล้วตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นแนว Autumn Winter อะไรอย่างนี้นะคะ สีที่ทำก็คือสีอ่าเจ็ด อ่า หกทับเจ็ดสาม แต่ทีนี้สตาร์ไม่ได้เอาคือกล่องมันทิ้งไปแล้ว แต่เราเอาอันนี้มาให้ดูนะคะ ถ้าใครหา หกทับเจ็ดสาม ไม่ได้ก็เอาสองตัวนี้ไปผสมกันก็ได้นะคะ แปดทับเจ็ดสาม กับเบอร์ห้านะคะ ใช้ตัวนี้นิดเดียวใช้ สิบ กรัม ตัวนี้ สามสิบ กรัมแบบนี้นะคะ แล้วสีที่ได้จะแนวแนวเฉดของ หกทับเจ็ดสาม นะคะ สีจะเป็นแนวสุภาพนะคะ แนวกลางๆ ไม่สว่างเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่เข้มจนเกินไป มีประกายสีที่ดี แล้วก็สีนี้เป็นสีของ Color Touch เป็นเวล่าเหมือนกัน แต่เป็นสีกึ่งถาวรนะคะ เป็นสี Color Touch ของ อ่า เวล่านะคะ มีส่วนผสมของ อ่า ตัวไฮโดรเจนนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขวดสีแดงๆนะคะ ขวดขาวสติกเกอร์สีแดงเนาะ อันนี้ก็คือตัวนี้ มันเหมาะกับสีผมแบบไหนใครที่เหมาะกับ Color Touch นะคะ Color Touch จะเหมาะกับสีสำหรับคนที่ไม่ชอบสี permanent สำหรับคนที่ชอบสีผมแล้วทำแล้วเงานะคะ สีสี permanent จะไม่ค่อยเงาเท่ากับสีกึ่งถาวร หรือว่าสี semi permanent นะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีที่ทำให้ผมเงา แล้วก็สระแล้วจะอยู่แบบ อยู่ได้ไม่นานเท่ากับสีถาวรนะคะ แต่ถามว่าอยู่ได้แบบหลายครั้งหลายทีสระจนผมผมหงอกหรือว่าผมขาวขึ้นใหม่นะคะ อันนี้ปิดผมขาวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ประโยชน์หรือว่าโปรของเขาก็คือความที่เขาเป็นเงานะคะ เกิดเกิดความเงาในการที่เราทำแล้วก็ที่สำคัญมันแบบว่ามัน gentle ต่อเส้นผมนะคะ มันจะแบบว่าทำให้ผมเรานุ่มสลวยอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองนำไปใช้ดูนะคะ ก็สองสีนี้นะคะ ก็คือที่สีนางแบบ แล้วก็สีที่สตาร์เอามาผสม แล้วก็สีที่ใช้จริงๆแล้ว คือเขามาทำหลายรอบแล้วเขาก็เลือกสีนี้ แต่รอบที่แล้วที่เราถ่ายรูปไว้คือสีไม่ได้ผสมสีจากหลอดเดียวๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ใช้สองสีนี้ผสมกันได้นะคะ ก็มันจะเป็นโทนด้านหลังนะคะ เป็นประกายโทนสีก็ทับเจ็ดสามแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราก็เอาเบอร์ห้ากับเบอร์แปดมาผสมกันได้นะคะ อันนี้ก็คือมาบอกเคล็ดลับสำหรับน้องๆคนที่เปิดร้านแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการผสมสีด้วยนะคะ แต่ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันนะคะ มาแนะนำกัน โอเค วันนี้นะคะก็ต้อง ขอตัวลาไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้หรือว่าไม่เข้าใจไงก็ส่งข้อความมาถามได้นะคะสดา รับวิเคราะห์เส้นผมอะไรแบบนี้นะคะ ส่งรูปไปได้ที่เพจ Star Beauty ใน Facebook เนาะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมมา ดูคลิปอื่นๆนะคะใน playlist ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ